สวัสดีครับ จากเพจกระจับเมืองเหน่อนะครับ ก็ กระจับต้นพันธุ์กระจับนะครับ ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็น อ่า เป็นต้นกระจับที่มีอายุประมาณ เท่าไหร่ดีอะ สิบห้าถึงยี่สิบวันนะครับ อายุไม่ถึงเดือนนะครับ หยิบมาให้ดูเลย กล้องเห็นไหมครับ ใบจะมี ลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ตรงริมใบเนี่ยจะเป็นคล้ายๆฟันปลานะ คล้ายๆเลื่อยอ่ะคล้ายๆเลื่อยมากกว่า โดยที่ใบอ่อนน่ะ จะมีสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ช่วงกลางๆใบเนี่ย จะมีสีออกอ่า เทาๆออกไปทางน้ำตาลเข้มนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่รอยตะไคร่น้ำนะครับ เป็นสีของต้นกระจับนะครับ จะมีทุกใบเลยนะ ส่วนด้านหลังใบก็จะมีสีออกน้ำตาลเข้มไปทางแดงนะครับ แล้วก็ช่วงก้าน ก้านยังไม่ใหญ่มากนะครับ และในส่วนของเดี๋ยวดึงมาให้ดูเลย ตรงนี้ อันนี้คือรากฝอยนะครับ รากฝอยของต้นกระจับที่เอาไว้เก็บเกี่ยวกินอาหารนะ ช่วงโคนๆก็จะมีมีเยอะหน่อย แล้วส่วนปลายๆก็จะ ค่อยๆค่อยๆแตกออกใหม่นะครับ ประมาณนี้ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็โตแล้ว